เดี๋ยวลองมารื้อดูกันนะครับว่า เกิดจากสาเหตุอะไร ที่มัน ใบไหม้แบบนี้นะครับ เมื่อวานผมพ่นยา กันเชื้อราไปแล้ว แล้วมันก็มีอาการหนักเข้าไปอีกลามเข้ามาเรื่อยๆครับ รอยไหม้ลามเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะรื้อดูนะครับ อันนี้สามสี่ใบนี้ก็ จากต้นแม่ด่างนะครับแต่ไม่มีด่างเลย นะครับไม่มีด่างเลย มาลองรู้ดูกันนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเอาจะได้เอาไว้เป็นความรู้ นะครับกิโลกรัมกุ้งฟลอริดาบิวตี้ด่างนะครับ โอเคจากที่รื้อออกมาแล้วนะครับลักษณะรากก็จะประมาณนี้ รากก็เยอะอยู่นะครับ รากเยอะอยู่ ใบก็ ก้านใบก็ติดลำต้น แล้วก็แทงตาขึ้นมา มีสามใบ กับหนึ่งหน่อแล้วก็มีอีกหน่อเล็กๆตรงโคนนะครับ สังเกตดีๆ มันจะมีตาขึ้นมาตรงนี้ครับ จะมีตาขึ้นมาขาวๆอันหนึ่ง นะครับ ส่วนฝั่งที่แทง แทงก้านออกมาก็คือฝั่งไม่ติดด่างนะครับ โอกาสก็ลุ้นด่างเอาครับ เนี่ยครับ พอเลือกมาลักษณะรากก็จะเป็นนี้ยังแข็งแรงดีอะไรแข็งแรงสาเหตุน่าจะเกิดจากเชื้อราแล้วก็ มาจากวัสดุปลูกครับ ทีนี้ผมเลือกมาแล้วเพราะแกะวัสดุปลูกบางส่วนออก แล้วผมก็จะแค่เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนวัสดุปลูกก็ล้างรากให้สะอาดนะครับล้างราก ผมจะล้างแค่ราก ไม่แกะออกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวรากเขาจะเสียหาย ผมจะตัดช่วงรากที่มันเน่าออกนะครับแล้วก็นำการไปปลูกอีกทีหนึ่ง นะครับสาเหตุก็แค่น่าจะมาจากเชื้อรานะครับ แล้วก็ เจ้าของ ตอนแรกนะครับ การปลูกนี้ฝังโคนต้นลงไปในดินมากเกินไปครับทำให้ แน่นเราทำให้โอกาสที่ ลำต้นเน่ามีเยอะครับ ทีนี้ก็จะทำการยกขึ้นนะครับยกลำต้นขึ้น นะครับ ให้มันอยู่เหนือ วัสดุปลูกนะครับเพื่อว่าจะให้มัน รับอากาศรับแสงให้มันถ่ายเทได้มากขึ้นนะครับ เรารอดูกัน เจ้าตัวฟลอริดาบิวตี้ด่างส่วนวัสดุปลูกครับก็จะมี เพอร์ไลท์กับขุยมะพร้าว แล้วก็ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะผสมกันในอัตรา ที่เท่ากันนะครับหรือใครจะใช้ กาบมะพร้าวเยอะกว่าก็ได้เยอะกว่า อย่างอื่นเพราะว่ากาบมะพร้าวจะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้มากขึ้นส่วนก้นกระถางนี่ใครจะใช้อะไรรองก็ได้นะครับ ที่มันโป่งๆชิ้นใหญ่ๆหน่อยให้รากมันเดินดีครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้ หินภูเขาไฟเบอร์สามครับ ส่วนผมตอนนี้ ผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีของไม่สะดวกก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วแต่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปลูกนะครับเรามาดูตอนที่ปลูกเสร็จอีกทีนะครับ หลังจากที่ใส่วัสดุปลูกไปแล้วนะครับ ก็มีเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เนี่ยครับก็สมขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวนิดหน่อย รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็โปะหน้าด้วย กาบมะพร้าวนะครับ มะพร้าวให้มันชุ่มชื้นแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ก็จะเห็นตอโผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ตอแล้วก็รากอากาศของ ตอที่ชำไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ แค่เอารดน้ำแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ร่มเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ประมาณ สามสี่ วัน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ กับการเปลี่ยนวัสดุปลูก ก้ามกุ้งด่างนะครับ ฟลอริดาบิวตี้ Variegated โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะทำการหั่น ตรงที่เป็นเชื้อราออก นะครับ หั่นที่เป็นเชื้อราออกนะครับ ตรงใบนะครับ ตัดปัญหาไปเลยไม่ให้มันลาม นะครับใช้กรรไกรสะอาดสะอาดนะครับฆ่าเชื้อก่อน นะครับแล้วก็ หั่นไปเลยหั่นไปเลยตรงนี้ครับให้ถึงแผลตรงนี้เลยครับ ป้องกันการลามครับยังไงก็เสียดูจากสภาพครับหั่นไปเลย หั่นออกไปเลยไม่ต้องเสียดายครับ เรา ถ้าไปหั่นอย่างนี้เดี๋ยวลำต้นมันก็จะมีปัญหา หั่นไปเลยครับหั่นไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับ เราเน้นเอาแม่พันธุ์ไปครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ หั่นออกไปแล้ว นะครับ นะครับ เชื้อราที่มันเกิดเนี่ยครับมันก็จะลาม ไปเรื่อยๆนะครับ เชื้อรานะครับที่มันเกิดจะลามไปเรื่อยๆครับ เชื้อราที่มันเกิดครับมันจะลามไปเรื่อยๆนะครับ ลามไปทางใบไปเรื่อยๆกินพวกนี้ไปเรื่อยนะครับ กินใบกินไปแล้วก็ฝั่งนี้เสร็จก็จะลามไปโคนลามไปนู่นไปหมดนะครับ ฉะนั้นที่ดีเราควรตัดออกดีกว่านะครับ ตัดออกดีกว่าโอเค ก็ติดตามผลครับเจอกันคลิปหน้า